ครับวันนี้เรามาเล่าเข้าหองหินกันต่อนะครับอ่านบทที่ห้านะก็ได้ไปอยู่สามตอนแล้นนะครับอวันนี้มาถึงตอนที่สี่นะครับเห็นไหม,ไหม,ไหมอ่านสองสามตอนแล้วก็โอ,โอ้พญาปลาพุ่นไปอ่านจัดพลจัดมาจัดสะปะสะเปรย์อะเป็นกล่องเป็นโกนพลทุกอย่างปลาหมู่ไปไปหา่าพระนางมิม马า,าเจวีะจะไป ข่อขออันข่อเปิกมาอยู่บ้านเอออยเอวังเวียงครับเรื่องไม่จะเป็นได้เขามาโอ้ต่อนะครับครับก่อนที่เขาจะไปนั่นะอ่ะมาดูลักษณะของการเขียนข้าวของป้นก่อนนะครับเอออันข้าวโบราณนั่นนะเออข้าวหวงินนั่นนหละป้นมีลักการเขียนของป้นนะครับก็คือเจ็ดตัวเร็วสามตัวเร็วบาดหลังบาดหน้านะใครมาหาไม่ก็จะทำเพื่อัน อันวรกที่หนึ่งนะครับวรกที่หนึ่งวร์ที่หนึ่งและวร์ที่สามเนี่ยมันจะมีวร์ที่หนึ่งและวร์ที่สามเป็นอันสามกาเป็นส่วนใหญ่นะครับเออเห็นไหมฮะกำได้ดีเห็นไหม,ไเ,หนไหมเนี่ยําเป็นกคนเห้ยหนีจากห้องเห้ยถ้าสมมติว่ามันอ่าอธิบายความประชรรกอนุโลมเขาเป็นสี่กมได้อย่างนี้นะแล้วพัก ลุกเข้าส่วนพระธงยศว่าขอนนางใช่ไหมว่าขอองนางเนี่ยเนี่ยมันเป็นัไงมาฮะมันก็คล้ายๆอันก่อนแปดตลาดในภาคกลางนะครับเออมันบอกว่าก่อนแปดตลาดอบาทมันมีแปดคมใช่ไหมเออถ้ามาอธิบายความชัดประเกอดน้ลมมันเป็นเก้าคำได้ฮะโอเคนะครับใช่ไหมอ่ามันก็คล้ายๆกันนะครับไปไหมโอเคนะครับ เอาละอันเฮามากอยห้อันชันต่ลักเป่นเลยนะครับอ่านข้าวโบราณนะเฮ้ยข้าวโบราณนะบทขียนเป็นบทบทน้อยๆนะก็อันหนึ่งบทนะมันยังมีอยู่อันสามบาทนะครับบาทหนึ่งบาทสองบาทสามใช่ไหมโอเคนะหนึ่งบทนะครับบทน้อยๆนะครับไม่ใช่บทใหญ่นะครับอันบทใหญ่ๆนะมันก็จะมีรวมก็ไอ้บทน้อยๆที่เห็นสาวบทสามชิ้นบทว่ะเฮ้ยข่อจะจบเป็นบทใหญ่นะโอเคนะครับอันนี้บทน้อยนะครับบท บทน้อยอยู่ในบทใหญ่นะครับมาบทเนึ่งบทนะ่ะมันจะมีอยู่สามบาทนึงบาทเนื่องบาทสองบาทสามไอ้มาแต่ละบาทนั้นมันจะมีอยู่สี่วักนะครับวักหนึ่งวักสองวักสามวักสี่มากำจ่ายวักแต่ละวักแต่ละวักนั้นนเปินกำหนดเสียงมาหือหมดเรียบร้อยแล้วนะครับไมาไม่ต้อเขียนไปเรื่อยนะครับเออมาเอามาคอยแล้วนะครับมาเอามาไล่คอยนะครับ อันตายวักที่หนึ่งนีนว่าใจวักที่หนึ่งของบ่าที่หนึ่งอ่ปาปุ่นบอกว่าลงในเสียงสะมันก็ได้เออจัตวาก็ได้เออโอเคนะครับเห็นไหมอันดีนะดีดีเป็นอันเสียงอันสะมันครับอ่าโอเคนะครับอ่วาวักที่สองเนี่ยลงในเสียงอ่าเสียงตีครับอ่าอันต <c oughs> อ้อยเนี่ยต้อยอ่มันสมัยนั้นเพุ่นเพุ่นก็ ภาษาเป็นดั้งเดิมป่ะนะพูดต้อยมันเป็น้วพูดต w i อ e มันเป็นพูดต w i c มันเอ่อายงไายอู้ก็อว่า t w i c ก็แปลอันนึกเอาเองก็แล้วกันว่าโบราณมันออ้ยอันไหนพูดต้อย e อันจอไปอันไหนเสียงตีนะครับตียาวนะใครมาอันยศนตีมันตีสั้นนะใครมาการนับเสียงตีนะต้องนับแบบอันแต่ยนอ์จังไม่นะครับ เก็บเอาเสียงของใจเลือกใจยองมาปนเนอมันบอกเข้าปนอะไรมอนวรรคที่สามนี่ลงในเสียงโทพิเศษโทเมืองเออออนี่เนี่ยโทเมืองอันเข้าอันนี้มันเป็นอันเสียงโทอันอ่าเสียงโทเมืองนี่มันเป็นอันอันเอกลักษณ์ของอันเจ้าใจยนนะครับอันเป็นสำเนียงของเจ้าใจยนโดยเฉพาะนะครับจะเป็นใจยนนั่น เจียงแสนนะครัยวนเจียงไมเนะครับแตยวนสีคิ้วแตยวนสระบุรีแตยวนนัดบุรีพระบมมันเหมือนกันหมดอะเข้าข้าเจ้ามันมันสูงกว่าอันเสียงพออันไทยไปน้อยนะครับอันเสียงภาษาไทยพูนเข้านะครับลูกลูกเข้าลูกนี่เต่าไรมาลูกเข้ามาอันไตยวนว่าลูกเข้า ขึ้นแบบน้อยอันแตใจใจเรื่อกับใจยองพ้นอันอ้อันนี้พ้นออกเสียงเอกนะครับเป็นเขานะครับลูกก็เป็นลูกนะครับลูกเขาลูกเขาอะไรอะไรอะไรท่านจะเอาเสียงนั้นใจเรื่องมาป่นเยมันมันตามันย่งไปหมดนะครับอันนี้มันเป็นจัญลักของใจยนยังใหม่นะครับโอเคนะครับอวากีซีนะครับได้วากีซีเนี่ยลงเลยเสียงสมันนะครับลงเสียงสมมันนะครับ โอเคนะครับอ่าเนี่ยๆๆๆโอเคนะออ่่าาท่านท่านบาชินภาษ pues, าอันอ่าอ mm ันจำเนียงอันไตเลือก ament, ็ไตยองนะครับกับท่านก็ไปมกไปอยู่อันละปูนบนหน้อยสักหน่อยนะไปลังปุ่นละปูนอไปไปอยู่อันที่เจ้ายองมันอยู่นะแล้วก็ปูนเนี่ยลายสเก็ตวะนะครับมันมันยังมีเจ้าไตเลืออยู่ด้วยกันไปมกไปอยู่สว่างนั่นแล้วก็ ปังเอานะครับแล้วเสียงมันจะได้นะครับโอเคนะครับโอเคนะครับอ่าล่ล่ะโอเคต่อไปอันอันบทที่สองหรือว่าอันบทที่สองนะครับไมามาบทที่สองนี่ก็คือบทก้มเข้าก้มนะครับก็คืออันอันที่เขาไปเขียนอันเอายกอันฉันทะลักเนี่ยไปเขียนก็คือสาวรับเจ้ากินเข้ามากองเบาเจ้ากองกินจิ้แก่จุ่มกินจิ้แก่น้อยน่ะนั่นนั่นนั่นมาสาวรับเจ้าถึงตีก็ไอ้วอกที่หนึ่งเนี่ยมาอ่าอันนี้ก็ พระทงยุดพระทงยุดอันยุดก็เสียงอันตีสั้นตีาตมาโอเคนะยุดนะยุดนี่มาอันต้อยเป็นเสียงตีเงาไอ้มาการนับเสียงตีต้องนับแบบอันไตยนจังใหม่นะครับเออจะไปเราก็โอ้อันเทียบเพิ่งดูเมื่อกี้แล้วใช่ไมแล้วจะมันจะมาโบนนะอันนี้มันเป็นฐานทักษ์ของไตยนนะครับ อันวักที่สามนี่ลงด้วยอ่ะวักที่สองเท่าเดียร์ว่าเท่ียร์วักที่สองลงด้วยเสียงจัตวาครับโอเคนะกลางไม่ใช่กลางนะครับกลางกลางกลางอันวักที่สามนี่ลงด้วยเสียงอันเสียงสมันครับนางเออวักที่สี่นี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทรเมืองฮ่าโอเคนะได้ละได้ไปสองบาทไล้มา ง่ายก่อง่ายก่อเนี่ยมันกำหนดเพื่อนี่ยม่ต้องไปนั่นแล้วกำหนดเพื่อเอาเสียงนั้นเสียงนี้เออท่านก็หามาใส่ก็แค่นั้นแหละอ่านวัคทีนึงของบทที่สามอ่ามันบอกว่าลงด้วยเสียงสะมันเหมือนกับวัคทีนึงของบทที่หนึ่งอันเดียวกันจะลงสะมันก็ได้จัตวาก็ได้ผมเพิ่อนได้สองเสียงนะครับเบาเออเป็นเสียงสะมันครับวัคที่สองลงด้วยเสียง โ,โทบิเซโทเมืองเออหน้าหน้าหน้ามาเสียงโทบิเซโทเมืองวักที่อ่าวักที่สามเน่ลงด้วยเสียงสมันกับลาปาลานะครับปาลาอ่าโอเคนะครับอันวักที่สี่เนี่ลงด้วยเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้ฮ้ายเป็นเสียงตียาวโอเคนะได้ไปสามบาทอะไรไมเนยเนี่ยอันนี้ครบแล้วนะใครมาเอาแถมมือบาน เอาวักที่หนึ่งอ่าตายวักที่หนึ่งของบปที่หนึ่งอ่ามาอ่าลงเสียงสมันก็ได้จัตวาก็ได้โขนเฮ่อเป็นเสียงจัตวาครับเอโอเคนะครับวักที่สองลงด้วยเสียงตีครับอ่าสั้นก็ได้ยาวก็ได้คายเป็นเสียงตียาวกับไอ้แม่คายก็โอเคนะครับอันวักที่สามลงด้วยเสียงอันทพิเศษโทบมือห้องฮห้อง เป็นเสียงอันโทเมืองนะครับโอ้พิจิตรโทเมืองของไตยวนนะครับไม่ไม่ของเจ้าไตยวน์นะครับอานวัคติสในี่ลงนเสียงสมันนครับมาโอเคนะไงมาหาไหมอ่าได้ๆได้ๆมาอันนี้คือจับเดี๋ยวเราบัดหนึ่งบัดสองบัดสามบัดหนึ่งโอเคไงมาอ่าอันเนี้ยสีชมพูเนี่ยเปิ้นหมายไว้เนี่ยนะเปิ้นอันกำหนดเสียงไว้คือนั่นแตะโบราณนั่ยนะสามร้อยสี่ร้อยปีนะครับเปิ้นหอมว่าเข่านะ ท่านอย่าไปเขียดไปเลยไปเรื่อยนะครับเอาละท่านหูแล้วฉันทะลักแล้วแล้วก็ท่านหูเปิ้นห้องว่าข้าวนี่มันเพราะเหตุใดสัตย์ใดครับก็มันกับอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะก็ไอ้มาเปิ้นจะเอากรรมตายของแต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ยไปโยงอันตายว่าที่สองโยงตายว่าที่สองของบ้านต่อไปนะไอ้ม โยงกันก็คือสัมผัสสละน่ะไอ้แม่แม่อ่าโยงกันไปเรื่อยๆนะก็มันมีกี่บาทกี่บาทก็โยงกันไปเรื่อยๆให้มันยาวไปเรื่อยๆนะครับยาวเหมือนเจ้าข้าไปเลยโอเคแล้วครับอ่ามาก้อแล้วใครมาคำใตยของอันอันบาทที่หนึ่งเนี่ยนางเออพวกนั้ก็มากรองกับกางเออเห็อันสัมผัสสละน่ะกางกับอันตายวัตรที่สองของบาทที่แปดก้มเนี่ย เห็นไหมอ่าอันนี้กับสัมพัทธ์สละอ้งสละอังน่ะกำตายของอันบาทที่สองเนี่ยค้าเออพูดกับมากองกับหน้าเห็นไหมตายวัคติสองของบาทที่สามเนี่ยสัมพัทอันสัมอันสัมพัทธ์แบบอันสละอาสละอาน่ะอันกำตายของบาทที่สามเนี่ยหายเออพูดกับมากองกับขายเออตายวัคติหนึ่งตายวัคติสองของบาทที่หนึ่ง คองบทต่อไปนะ้วรก็สัมผัสสลรไอยสลรไอ้ให้หคล้ายๆโอเคนะครมันมอจะเปนี่ไปเรื่อยๆเน้่ก็ยาเหมือนเจ้าข้าวนะไปเลยนะมันเหมือนเราเป็นการห้องเจือกมกห้องข้าวได้แล้วกเจือกบนห้องแเราบนห้องข้าวกลายเป็นข้าวนะครับเออละลับตันหูแล้วนะครับสัมผัสระหว่างบาทนี่ยเป็นเอาสระไปกองก่อนครับเออระหว่างวักไปเนยดได้ก่อนครับเอาละระหว่างวัก เอามาอู้ไปกู้ไปกู้ไปเนาะเออไหมอันระวังกู้ที่หนึ่งกับวักที่หนึ่งวักที่สองนะครับของแต่ละบาตเนี่ยไหมกู้ที่สองกับวักที่สองแล้ววักที่สามของแต่ละบาตเนี่ยไหมกู้ที่สามกับวักที่สามวักที่สี่ของแต่ละบาตเนี่ยโอเคนะว่าว่ากัไปไปกู้ไปกู้ไปนะครับไหมเอากู้แรกก่อนครับกู้แรกกับกู้ที่หนึ่งนะก็อ่านวักที่หนึ่งวักที่สองเนี่ยเพิ่นจะสับปะรดกันอย่างไรครับเออมันเหมือนกับอัน อันระวังอันระวังบาดนะครับระวังบาดปอนอสระไปก้องนะครับ <laughs> อันนี้ระวงังวักหนึ่งวักสองเนี่ยปนจะอันในข้าวหงินนี่นะครับหไมในข้าวหงินนะป <laughs> นจะ, <laughs> ะเน้นเฮ้ยมันเป็นการสัมผัสแบบมันเนื้อเรื่องไปส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับเห็นไหมแต่ถ้ามันปุกสัมผัสสระกันได้ลาเออก็ดีนะ,ะก็เออเห็นไหมขับมฮามาไล่กล้วยแล้ว ก็มัไดดีจักพอจักพอมันมีเสลี่ยเสลี่ยอะไรนี่เลยมั้ยเห็นยังครับมันมาเน้นเน้นนะครับมาเน้เน้นม่ได้เน้นเอาอัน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 สัมพันธ์แบบสระนะครับไอ้มาอันนี้หรอส่วนผ้าทงยตผ้าซดผ้าซดส้นกลางให้พอดีมันผ้าซดเนี่ยมัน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 เป็นอันที่มันจะไปอยู่แล้วมันผ้าซดนะผ้าซดนะผ้าซดในหมายก็ว่า อันนันซุกซุดเข้าไปแซุดซุดพระซุดเส่นพระซุดพระซุดบุญบุญบุญมาอยู่กลางมาซุดพระซุดพอดีมันไปอันอันอันสัมผัสสละกันได้ก็ถือว่าปุ๊กไปนะครับมันความจริงมันเป็นเนื้อเรื่องอันเดียวอันนั้นเลยมันเนื้อเรื่องเดียวกันมันอู้หูเรื่องนะครับอ่าอู้เรื่องหมโอเคได้ต่อไปแล้วครับมาพอได้หูเบาบกึดบ่มีสละเอาสละเอาอะไรมาเห็นไหมเห็นไหม พ่อจะเอาเนื้อเรื่องเป็นใหญ่นะครับเมือนเจ้ว่าอันโอ้เอาสาระไว้ใส่กันจนอุ้มหัเรื่องนะเจ้านะครับนะเอาต่อไปนะครับต้มเป็นโกลนผู้นางผู้นางได้ขายมันมีสระโอนระโอนนี่เลยมาเห็นยังครับพ่อมาเน้นๆนะครับาแต่อันนี้มันนี่มันพวกไปสัมผัสธ์ไปได้นี่ยอันยศก็สดนะโอเคนะครับเห็นไหมโอเคนะครับ อ่าท่านทางโอ้ดานในการทบัดระะว่างบัดรหนึ่งวักหนึ่งวักสองเห็ไหมอ่าโอเคนะครับต่อไปวักสองวักสามนะครับของแต่ละบัดเนี่ยวักสองวักสามขามาอู้อันอันวักสองวักสามของบัดที่หนึ่งนี่ก่อนเห็ไหมอ่าปกติแล้วอันวักที่สามนี่จะต้องทำหน้าที่เป็นสามตัวเลี้ยวนะครับพอดีมันเป็นซีกเอาไหมัาสามตัวเลี้ยวนะก็จะต้องใต้วักนี่จะต้องเลี้ยวมาอันใต้วักอันอัน อ่าที่สองเนี่ยตายวัตรที่สามเนี่ยจะต้องเหลียวมหาตายวัตรที่สองแบบสละเออหรือแบบเนื้อเรื่องเนี่ยมันได้สองอย่างนะครับวัตรที่สองวัตรที่สามของบทที่หนึ่งเนี่ยแบบสละหรืออันแบบเนื้อเรื่องเข้าเหลียวมหาตัยเห็นไหมอ่าอันนี้มันบอกว่าเอาเนื้อเรื่องเป็นใไงมันต้องเอาบันต้องเอาสละไอ้สละให้หานางโอเคนะได้สองแบบนะครับอ่าโอเคนะครับอ่าโอเคอันต่อไป สวัดีครับโคไหลย้อนเนาะสวัสดีอันต่อไปอันวักทีสองและวักทีสามของอันบัตรก้มข้าวก้มเนี่ยแหละครับไปมาอันนี้สามตัวเหลียวนะครับอ่าวักทีสามนี่ต้องทําหน้าที่เป็นสามตัวเหลียวนะครับอันก็คืออันต้ á i วักอ่า t r á วักเนี่ยอ่า t r á วักรสามเนี่ยจะต้องทาทาหน้าที่เป็นอันเหลี่ยวไปหา t ้ายวักทีสองแบบสละนะครับเน้นเป็นแบบสละนะครับ เน้นนะครับไม่ใช่ไม่ใช่บักครับนะครับก็อันนี้เนี่ยนางเหลียมมหากลังเนี่ยแต่มันมีข้อยกเว้นอยู่ว่าถ้าสมมุติว่าไอ้นางเนี่ยมันปเป็นเสียงอืนๆเนี่ยสลาอังสลาอังเนี่ยเป็นนางเฮอเป็นนางเป็นนางเอะเ,เอาเลี้ยวเหลียวมันอยู่ได้นิ่มได้ไรไหมเพราะว่าอันต้ยวัคที่สามอันของบัตรกลมเนี่ยเปิ้บอกว่าลงด้วยเสียงสะมันนูครับเออเ,เอาเอวเออจะต้อง ต้องย้ายอันอันนางนางนั่งนะไปว่าหน้าเนี่ยเอากำอย่างไรไ้แม่เด้มันเสี่ยงสมัมนัลงตรงตใต้วัตที่สามเนี่ยเพราะว่าก็าปนกำหนดแล้วก็แต่งเป็นหัวเฮอโยงเหน็นไะเพราะอันก็หันกันละมาหลายเื้อแล้วนะก็บไบมาโอเคนะครับต่อไปไวัตที่สองหรือวัตที่สามของบัตท,ที่สามเนี่ยนะครับแบบว่า <laughs> อันนี้ก็รักการเดียวกับอันวัตที่สองวัตที่สามบัตที่หนะึ่งเนี่ยจะเลี้ยวไว้แบบสละก็ได้ <laughs> อันเหลียวไปแบบอันเนื้อเรื่องก็ได้ไหอันนี้ปลาลาลาเหลียวไปหาหน้าอหละเอออันนี้เหลียวแบบสาะระได้ไหมก็เหลียวได้สองอย่างนะครับแม่ถ้าบาแจยอันปลาลานี่ก็ยังได้นะครับก็สุดล้วแต่นะถ้าเป็นเนื้อ,เ,อเรื่องเอาเนื้อเรื่องใหญ่อันหูเรื่องว่านะโอเคนะครับต่อไปวรคที่สามและวรคที่สี่นะครับอ่านวรคที่สามและวรคซีนสี่นะ อันวัคที่สามวัคที่สี่ของบารที่หนึ่งอ่และบารที่สามเนี่ยมาเมื่อร้อยปีที่แล้วเนี่ยสมัยโฮงพิมพ์บปเรื่งเมืองใจนะครับเออป้นถือว่าเป็นเมื่ออันเป็นอันวัคเดียวกันนะครับเออป้นป้นอันป้นป้นก็ถือว่ามันเป็นวัคเียก่อนเพราะว่าอันป้นอาจจะอันปนจะอาจว่าอันเนี่ยซองตัวหลังเนี่ยอ่ะมันอาจจะไปสัมผัส์กับสามตัวหน้าหรือสี่ตัวหน้าเนี่ยเห็นไหมด้วยสละ หรือด้วยอักษรเห็นไหมโอเคแล้วก็เห็นไหมอันนี้นี่ด้วยสระเห็นไหมเนี่ยย่างใหญ่ไหมปลาอันนี้บาปเห็นไหมบาปเนี่ยสระอ้ามกันนะครับมันมันมีตัวสะกดด้วยบาปนี่มันได้ไหมถ้ามันมันมีตัวสะกดกับบาปมันสระอ้ามกันเห็นไหมอันนี้เป็นสัมผัสแบบเลื่อนๆนะครับเห็นไหมอันนี้นี่เป็นการสัมผัสแบบเลื่อนๆรื่อนะเห็นไหมโอเคนะครับอันโบราณมือกระใจนะครับเป็นสัมผัสเลื่อนๆแบบนี้นะครับลากับบาปเนี่ยมันสระอ้ามนกันครับโอเคนะครับเห็นไหม อแต่อันปัจจุบันนี้เป็นแยกกันเป็นอันสองวักสองวักเห็นไหมครับเออตายวักอันวักตายของอันอันบาดที่หนึ่งและบาดที่สามเนี่ยเออเป็นแยกเป็นสองวักสองวักเห็นไหมมาก็ทำเมื่ออันแต่ละวักแต่ละวักเนี่ยมันเออแต่ละบาดแต่ละบาดมันยังมีอยู่สี remember, lifetime, ่วักสี่วักหมดเหมือนปัจจุบันเนี่ยที่ห้องอันเนี่ยเหตุผลก็คือว่าอันตายวักที่สามของบาดที่หนึ่งเนี่ย พ้นมีฉันทลักษณ์เฉพาะของพ้นแล้วคืออันเสียงโทพิเชษโทเมืองแล้วครับเม็มไหมโอเคนะครับอันใต้วัคที่สามของวัคที่สามเนี่ยพ้นมีฉันทลักอันเฉพาะของพ้นก็คือเสียงสมันอันนี้มันเป็นอันนี้อนนี้มันเป็นอัปพ้นแยกไปน็โอเคนะท่านขคงเข้าใจนะครับอันต่อไปนะับวัคที่สองหรือวัคที่สามของอันของบัดก้อมเนี่ยนะครับอันนี้ก็ใจลักการเดียวกันอันทางหน้าเป้ะ ม่อี้หนึ่งมากที่สองเนี่ยเน้นมันเป็นการสัมผัสแบบเนื้อเรื่องเป็นส่วนใหญ่ไปก่อนถ้ามันสมมุติมันสัมผัสละกันได้หรอเออก็ดีไปนะก็ก็ดีไปอะอย่างเนี้ยว่าขอองค์นางยาถือโต๊ดข้าอันนี้ยากำนางเนี่ยไหมจระอาถึงกู้งไมเนี่ยเนี่ยมันเป็นอะไรมมันถือว่าเป็นการสัมผัสเลื่อนๆนะครับไม่เดียวเขาเขามานับถือกันแล้วเนาะ เอาโอเคนะครับไป็าไมอ่าโอเคนะครับมันมันพุกสัมผัสก่อนคือมันพุกไปนะก็อันนี้พุกสัมผัสเรือนเรือนโอเคนะครับอืมเอาละอันข้าวหงหินเนี่ยมันมันเนี่ยป้นป้นหันหรือยังว่าเป้นสัมผัสนอกสัมผัสในสัมวัสระวังบาดอ่าเป็นจะไดงไรผมก็จีงดูแล้วนะครับเออมันจุดเด่นจุดด้อยมันเป็นอย่างไรก็ว่าไปนะครับเออครับแต่อย่างว่านะไอข้าวหงหินเนี่ยนะครับปิ้นยังยังจะเน้นอยู่แถบนะสามสี่ยังมั่นะ เน้นอยู่สามทำสามสียังพวะนะครับเอออันเพื่อให้มันเข้ามันมืนเลื่อนไหลอ่ะเออมันไหลอู้ไปแล้วมันไหลลดลดลรถดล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 ดจึงจ้อยถึงอู้ถึงอันอ่านเข้าถึงจ้อยอย่างเงี้ยจะอ่านจะจ้อยอย่างก็แล้วแต่มาเอามาก็คืออย่างงี้นะครับป้นอันอันแรกก็คือเอกซงนะครับปุ่นจะเน้นเอกซงอ่าก็คือปุ่นหันเสียงตีอยู่ที่ไหนมาเนี่ยมาเสียงโทพิเศษอยู่ที่ไหนม่า ปก็จะพยายามเอาอันอันอันเอกส่งเขาไปใส่นะครับมาเห็นไหมเอาเอาไปส่งไว้ก่อนเห็นไหมแล้วก็มันจะแล้วมันจะมืดเลื่อนไหลนะครับมันจะม้วนนะครับโอเคนะครับอันเอกส่งนั้นมันมีอยู่สี่แบบนะครับก็คือไม่เอกเสียงเอกนะครับอ่าแล้วก็ไม่เอกเสียงโทเห็นไหมแล้วก็เสียงเอกแล้วก็เสียงโทมีสี่แบบนะครับอ่าเดี๋ยวเอาไปไล่ก่อนนะครับอันที่สองนั่นก็คืออันกำอันอันพยายามอันอันเอา อักษร์สองตัวอันอสตัวเดียวกันนะที่มันเป็นกมกรมที่เป็นอักษรตัวเดียวกันสองตัวติดกันหน่มาอย่างเช่นเนี่ยซัดซ้อนโอเคนะซัดซ้อนโอเคนะเขมาใส่นักๆอะไรละมันก็จะม้วนกับไปเองนะเขามีใส่นักๆล้วมันจะม้วนเองนะเข้าไมอันที่สามนั่นคือกับอันที่มันกมที่มันเป็นสระตัวเดียวกันสองตัวติดกันหน่อยอย่างเช่นเนี่ย ปลาย์นีปลาย์มาสลายมาถ้ามีพยายามใส่นอกๆล้วมันก็จะมันก็จะมื่นลื่นไหลข้าวมันมืนลื่นไหลนะครับออันที่สีนั่นก็คือกำจัมมวนนะครับกำจัม่วนอ่ามาอ่าอันกำจัมมวนนี่มันถ้ามันเมืนก็ใส่เจ้านะว่าเอ๊ะมันสช่หานข้างหลังนะเนี่ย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 เนยเอะไรหมเต้าดอย นี่ไหนมาเต้าดอยนะครับไหมเต้าจ้างนี่ๆๆนี่นคือคำซ้ำมนต์นะครับมาเหมือนเมื่อปัจจัยใหม่เจ้เนยเต้าดอยเต้าจ้างอย่างเงี้ยนะไงมาอันนี้คือคำซ้ำมนต์นะครับมานี่โอเคนะครับครับเามาไล่ก้อยนะครับมาไล่ก้อยนะครับอ่าโอเคนะครับอ่าคำใดดีอันนี้ดอดอยไหมได้ดีนะเป็นอักษรกู้นะครับไหมเสระอักษรกู้ะอันดอดอเป็นดอดอแล้ว อันใดดีไดใดดีไหพอจับผู้ต้อยเอต้อยมันอันต้อยมันอันเสียงตีก็แบบตียาวใช่ไหมผู้นี่ไปเป็นไม้เอกเสียงโทนะก็แบบผู้ส่งต้อยผู้ส่งต้อยสู้ส่งต้อยโอเคนะไงไหมแล้วพักลูกเข้าเข้ามันเสียงโทพิเศษเลยไหมอ่าอ่านะทพิเศษใช่ไหมอ่าปุ้นก็นเอาลูกนะลูกนะ ลูกเนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกลูกอ่ะลูกนี่มันเป็นเสียงโทนะครับอ่าเสียงโทนี่ก็ถือว่าเป็นเอกส่งชนิดหนึ่งไอ้ที่ผมบอกว่าเด็กกี้อะไรเสียงเอกแล้วเสียงโทไม่เอกไม่ไม่เอกทิงเอกไม่เอกทงโทแล้วก็เสียงเอกแล้วก็เสียงโทอันนี้เสียงโทนะครมาลูกเข้าหนางใช่ไหมหานางใช่ไหมมันหากับนางเนี่ยถ้ามันมีอันตัวงองงูสะกดหานาง อันนี้คือสระกูนะครับใช่ไหม่านางโอเคนะครับส่วนผ้าทงยศดยศดดมันเจยงตีไหมทงยศตัวตัวตาละฮงเนี่ยเป็นอ่านตัวทงนะ่งนะเป็นอ่านเป็นตัวทอนะทอทงนะครับทงยศหรือบางคนพวกก็จอะอ่านว่าตาลงยศนี่ก็ยังได้นะครับต่ตาลงเนี่ยมันก็แล้วแต่บริบทที่จะเป็นจะอ่านนะครับเป็นตาลงนี่ก็ยังได้แล้วครับแต่ตอนนี้มันคงจะเป็น พระธงยศพระธงยศนะครับพระธงยศนะครับเห็นไหมอ่าพระธงยศนะครับอันพระธงยศอ่าแล้วก็อันธงนี่มันสามัญใช่ไหมพระมันเสียงตีไหมยศมันเสียงตีไหมพระเสียงตีไหมพวกก็เอาส่วนมาส่งไว้ด้านหน้าไปส่วนนี่เป็นไมาเอกเสียงเองด้วยมาส่งด้านหน้าไปส่วนส่งถึงพระส่งถึงยศนะ่หนๆส่งถึงพระส่งถึงยศเห็นไหม พระสดนะพระสดซ้อนแม่สดก็ซ้อนเนี่ยเป็นไอ้ซ้อซ้อนเ่ยซ้อซ้อซอันกวนกู่นะมั้พระสดซ้อนไงกาไงว่าขอองค์นางอ่ะว่าขอองค์นางอย่าถือโต๊ดค่าข้ามันอันอันค่า,นนานเนี่ยมันอันเสี่ยงเสี่ยงโทพิเศษโทเมืองนะไอ้โต๊ดเนี่ยมันเป็นเสี่ยงโทนั่นกันเนี่ยโต๊ด Jeez โทษนี่มันเสียงโทษนึกว่าถือว่าเป็นเอกซึงชนิดนี่ไงแม่โทษลูกโทษลูกเห็นไหมโทษโทษลูกโทษลูกโทษทีก็อ่าอันกดไหลย้อนมาโทษเลโทษฆ่านะครับไอ้แม่โทษลูกโทษลูกโทษส่งฆ่านี่ยแช่มาปอมบ่นบ่เอายาส่งนในตวงนึงยา เป็นไม่เอกยงเอกไง,งไม่เอกยังเอกเหโทษข้าโอเคนะไอ้ไมันอันนี้คือเอกส่งนแล้วเห็นไหมพอได้หูเบาเอบอบากืดเห็นไหมแม่กระดั้งกึดเนี่ยคืดเนี่ยมันอยู่ดางหน้าเพื่อไหมอยู่ตัวที่สองเพ้่อไหมคดมันเสียงตีไม้มพ่อก็เอาบอ่ออุตสาบอไปส่งส่งตัวเพื่อไหมเอาบอ่อมาส่งดางหน้านบ่อ,บอกึด หลังหน้าเห็นไหมหลังหน้าหน้ามันเสียงอันหน้ามันเสียงโทพิเศษเห็นไหมพันหลังเนี่ยมันเป็นเสียงจารวะพวกกระลือยืมบ่อเนี่ยมันส่งกึ๊ดส่งถึงหน้าส่งถึงกึ๊ดเห็นไหมอันนี้เนี่ยโอเคนะครับย้อนนี่ปลาไอ้ปลากับลาเนี่ยมันสระอากู้นะปลาลาเห็นไหมปลาก็คือคนคนพานนะครับคนปาน คนป,านะปาลานปลาล้านะครับปลาลานะ a, ไม่ใช่ป,าป, ال, ปาลาปลาลเราลอเรือนันะ่นเป็นเมืองนะปาลาลอเรือน <c ười> บับหายบับหายหายนี่มันเสียงมันตีนะครับตีเงาไหมาบับนี่มันเป็นเสียงเอกโดยตรงเลยนะครับแม่แม่แม,แม่มันก็คือเอกท่งครับบับหายโอเคนะครับได้หมดเลยไหมอันนี้นี่คืออันลูกเล่นของข้าวหินมันเป็นยี่นะครับครับมาเล่าข้าว่อนะครับเออเอาละอนันป่อปอนก็ <c ười> ปุนจะอันอันพญาปลานะครับอพยายามซนเอาลูกปุนนั้นเข้าไปก่อนนะครับยกขันยกอย่างเข้าไปก่อนนะครับมาคำใดดีปอจักพูดต้อยเออํำใดที่มันดีก็อู้ไปนะเออพูดต้อยเนี่ยเลี้ยผักอ่าหนูอ่ะหิูอผักนี่ก็ยหนูนะครับอ่ามันมันเป็นคำไทยในผักลูกในผักลูกผักลูกเข้าเอา อ่พญ,ญาปลาอันอยิ้ยิวลูกอันอัน,อนกมันห้อยเข้าไปแล้วับหานางห่าละหาวิมาลาเทวีส่วนพระธงยศเออพญ,ญาปลานะพระซดอนกลางอันซุนสุนสุนไปตรงกลางตัวเอ,เอาเอาลูกนำหน้าน่ะว่าขอองนางเออก็อู้ไปนะครับอย่าถือตทษข้า ก็โอ้โ,โหยังเป็นอันโขดโทษข้าเด้อะพ่อได้หูเบาบอกขึ้นหลังนะย้อนอีปลาบับหายโอ้ย้อนอันอีปลาหกองนั่นฮะมันมันขึ้นหายต้องเป็นกลนีอนางได้คายเออเนี่ยมันเนี่ยโอ้มาดีเนี่ยอันเป็นกลทำเป็นกลเป็นอันเออสปาสเปร์ธรมดาอมัน ฮือฮือได้โดนไล่วิมาเลยอะเวลาหนีจากห้องเมืองมาเนี่ยออกจากห้องเนี่ยโดนไล่มามาสมัยสิหกปีที่แล้ว <laughs> บอกเข้าใจหูมืดเหมือนลับตาเอมันมืดแท้ๆแลถึงแม่นายมาโอ้อันเมือ่อเมื่อแม่นายมาแล้วจริงหูเป่งป้อยอจริงได้หูว่าโอ้จักเอาความจริง มื่อคืนจอบถ้อยก็พิษเจ้าดอยเจ้าจ้างถึงแม้จะอันเอาเอาโอ้เอาความจริงหูความจริงมาโอ้แล้วก็ยังพิษเจ้าดอยเจ้าจ้างบนนการลูกมีบุญเออเนี่ยเอาลูกมาบังหน้าล่ะเนลูกกันเป็นโพธที่ตว์ล่ะลูกมีบุญพ่อแม่ได้หางอ้างลอ่างละจับลือเล่าอ้างนินจาเข่าจะล่ำลือกันเออเอาละ ไปตัวพิภพปุรีละทาขันทศีมาปจาไฟฟ้าก็จะเล่ากันจึงจึงเมืองจึงไปไก่ไปรู้มันเล่าสปาเสเวยมันหมืเล่ากันมานยังอะเขาจักเตเตียนบ่มีตจาน้าสองเฮาฮาพางหายเขาจะติเตียนกันนะอันเอาละอันยัง พยาปลาบปันอย่างอู้จบเลยนะครับมันอันอันมันมีแค่นี้นะครับอันตอนนี้มันมีแค่นี้มันพูดเขามาอู้อันเล่าก่อนต่อนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ